มาดีเนาะเมื่อนี้กะจะไปส่งลูกแล้วเนี่ลูกสาวน้อยไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะวันนี้เนาะอันน่้มันกัมีหลายคนเนาะที่ว่าอยากให้เฮารีวิวต่อ our, เกี่ยวกับเรื่องรถมินิอีวีของเฮาคันนี้เนาะอ่าเพนว่าอยากฟังลำโพงในรถเนาะเดี๋ยวเฮาสิ เปิดให้ฟังกันอันนี้ลำโพงบูทูธเดอร์เข้าง่ายอีกอลองเพลงยอดหิตเนาะแต่กัะยานลิขสิทธิตก็ได้นี่ลองเพลงไน,น,น้ยเนาะนี่ลองมึงเนาะเดี๋มันก็สามารถเลงได้ฮอตซีซิบเดอร์แล้วก็มาเปิดดู นหน่วยหานำเนาะ ครอบครัวฉันตั้งเท่าไรลูกเธอก็ได้เข้าไปครอบครองก่อนไหยวันนั้นฉันเายขอรองว่าอย่าเอาเขาไปจอะอะบ๊าดี้เฮามาเปิงนอว่าลำโพงของรถมิน e ิอีวี่เฮานี่เนอะ มันจีมีประสิทธิภาพและความมวลสัมไหเนาะล้โพงเฮาเนะซาเฮาได้ฟังและก็ได้ไซ้มาเนาะมันจะมีสองจุดเดอ้อจุดหนึ่งจะยูน่จะยูนี่เด้ออีกจุดหนึ่งมันก็จะยูน่ก็คือยูนประตูเนาะสองฝากเนาะอะ,อะบันดนี้เฮามาฟังิึงเนาะอันนี้เขาต่อบลูทูธเนาะบันดนี้เฮามาฟังิึง มันสามารถเล็งได้ฮอ4ี่สิบเด้อสามารถเล็งได้ฮอ4ี่สิบเนาะสุดๆแล้วนี่นะ ปกตินาะที่ว่าเขาไปทรงลูกคือรถกะดสีสีติดๆนะนีน่เน่เนาะอันนี้กำลังฟังเพลงไปนําเดอ้อมันกัรถติดเนาะอันนี้แมนูนย์วุลิ่งเนาะมันวุลิ่งเขาจะมีสองสูนย์เขาจะมีศูนยูโพสิและศูนยูหนองแตงเนาะสามารถไปบึงได้เดอ้อสูนยไใดก็ได้ มาม่าไดเบิงสูตรก็ได้อันนี้ก็เป็นอ้งเฮียนเนาะมันจะมีรสติดเดะเนะาะก็จะไปแบบนี้เลยลำโพงยังไนอ่รถบูลิ่งเนาะนนนนถือว่าค่อนข้างอ่า เียงดีเพราะถุงควรนเนอะลำพงน่ะเดี๋ยวจากนั้นเขาก็ไปห้อร้องเฮียนลูกแล้วเนาะตอนนี้เนาะมาห่อร้งเฮียนลูกสาวแล้วห่อร้องเฮียนลูกสาวแล้วงเฮียนพิมพ์พรเนาะพิมพ์พรพัฒนา เพิ่นกะเพิ่นกะสิเกียมโตเนาะลงเนาะเกียมตโตลงแล้วอ่ะลงระวัลงลูกระวัลงนหน่อย,ายบายบายเพิ่นกะจะมัดเนาะมัดเกี่ยวกับเรื่องอ่า รถชันนีเนาะเด็กน้อยกับมัดเ้อหัวมันเป็นแบบอ๊อปปะแปะเป็นตาหักเนาะอ่ะวันนี้เราก็จะออกไปแล้วได้วันนี้อนนาผู้ใดที่มีความสนใจเนาะการสามารถสอบถามได้เด้ออินบ็อกามาหาได้ว่าศูนย์ยูไซราคาเท่าไหร่แล้วก็รายละเอียดเนาะสามารถอาณะเซตม,มาหาได้เดี๋ยวเสียเอาเวอร์โทรใัพให้เด้อเป็นไดงไดก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเดี๋ยวสิร้อถามมาเบิงว่าคลิปต่อไปเขาจะารีวิวอย่างเกี่ยวกับรถวูลิงของเขาเนาะขอขอบใจเด้อ